ฝีเท้าไววัดด้วยการรู้อริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาในตัวเจริญของพระราชา ประกอบด้วยองค์สี่ ย่อมเป็นม้าที่คู่ควรแก่พระราชา เป็นราชูปโภค ถึงซึ่งการนับว่าเป็นอังคาพยพของพระราชา องค์สี่อะไรกันเล่า องค์สี่คือ สมบูรณ์ด้วยวรรณะ ด้วยพละ ด้วยชวะ ด้วยอาโรหะปรินาหะ สวดทรง ภิกษุทั้งหลาย ฉันเดียวกันกับที่ภิกษุประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมเป็นบุคคลอาหุเนยยะ ปาหุเนยยะ ทักขิเนยยะ อัญชลิกรณียะ และเป็นนาบุญแห่งโลก อันไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมสี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ สมบูรณ์ด้วยวรรณะ ด้วยพละ ด้วยชวะ ด้วยอาโรหะปรินาหะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสมบูรณ์ด้วยวรรณะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปฏิโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้ที่ถือกันว่าเป็นโทษเล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสมบูรณ์ด้วยพละเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละธรรมอันเป็นอกุศล เพื่อความถึงพร้อมแห่งธรรมอันเป็นกุศล มีกำลัง จิต ทำความเพียรก้าวไปหน้าอย่างมั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสมบูรณ์ด้วยชวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสมบูรณ์ด้วยอาโรหะปรินาหะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีการได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขารเป็นปกติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นบุคคลอาหุเนยยะ ปาหุเนยยะ ทักขิเนยยะ อัญชลิกรณียะ และเป็นนาบุญแห่งโลก อันไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้แล